Quick Path นะคะ Quick Path เนี่ยจริงๆแล้วมีเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เทปเรื่องตารางจะบอก table นะคะ เรื่องตาราง เรื่อง text box อย่างเงี้ยเราสามารถทำ Quick Path ได้นะคะ แต่ในที่นี้น้ำอยากจะชูเรื่องในเรื่องของ Auto Text นะคะ Auto Text นะคะ ท่าน new เอกสารขึ้นมาก็ได้ค่ะ new เอกสารหนึ่งฉบับมานะคะ เปล่าๆมาก็ได้ค่ะ อ่าแบบนี้นะคะ ถ้าเราไปทำงานที่เครื่อง คิดว่าน่าจะต้องเคยเจอกันบ้างแหละ เวลาพิมพ์ปุ๊บ ชื่อเดือนใช่ไหมมันจะบอกให้ please enter นะคะพอ please enter เสร็จปุ๊บ enter ปุ๊บ มันก็จะขึ้นข้อความให้เราเลย โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์จบ นี่คือ auto text นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาทำกัน มันสามารถสร้างได้ ซึ่งโดยเขาเรียกอะไรนะ หน่วยงานที่เราพิมพ์กันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะนะคะ จะได้ทำ auto text เราได้นะคะอ่ะให้พิมพ์ชื่อหน่วยงานของท่านเองเลยค่ะนะคะชื่อหน่วยงาน นะคะ อืม อ่า นะคะ แล้วก็คลุมค่ะ อันดับแรกพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ต้องเลือกด้วยค่ะ ก็คลุมข้อความที่เราต้องการให้เป็น Auto Text นะคะ ให้เลือกเป็น Auto Text เลือกคลุมข้อความเลือกข้อความเสร็จปุ๊บนะคะ ให้เป็นแบบนี้ จากนั้นนะคะไปที่เมนู Insert ค่ะ เมนู Insert นะคะ เมนู Insert คำสั่งจะอยู่ในส่วนของ Text นะคะอ่ามันจะมีคำว่า Quick Path ค่ะ Quick Path นะคะเมื่อคลิกปุ๊บจะมีคำสั่ง Auto Text ค่ะ อ่า Auto Text อ่าคราวนี้ เลื่อนลงมาล่างสุดจะมีคำสั่งว่า Save Selection to Auto Text Gallery ค่ะ นะคะคลุมข้อความเสร็จปุ๊บ มาที่เมนู Insert นะคะ เลือกในส่วนของ Quick Path ที่อยู่ในส่วนของ Text นะคะ แล้วก็เลือกคำสั่ง Auto Text นะคะ เลือกคำสั่ง Save Selection to Auto Text Gallery นะคะอ่า เจอข้อความแบบนี้ปุ๊บนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้น กดโอเคได้เลย อ่า แล้วลองดูนะคะ อ่า เห็นไหม Auto Text Enter อ่า อ่า คลุมข้อความก่อนนะคะ อย่าลืมคลุมข้อความก่อน อ่าของบางท่านที่อาจไม่มานะคะ ที่ไม่มาต้องดูว่าคลุมข้อความก่อนหรือเปล่านะคะ ไม่งั้นจะเซฟไม่ได้นะคะอ่ะงั้นถ้าบางท่านไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าอ่ะเดี๋ยวดูพร้อมกันนะคะ ไปที่เมนู Insert เหมือนเดิมนะคะ แล้วเลือกตรง Quick Parts นะคะ เลือก Quick Parts เราไม่ได้ไป Auto Text นะคะ ให้คลิกคำสั่ง Building Box Organizer ค่ะ แล้วดูซิว่า เราได้สร้างไว้จริงหรือเปล่า ถ้าไม่มีแสดงว่ายังไม่ได้เซฟ พิมพ์ข้อความมาอีกทีนึงนะคะอ่าพิมพ์ข้อความเลือกก่อนอ่าเลือกทำแถบเทาแล้วนะคะ จากนั้นไปที่เมนู Insert เลือกคำสั่ง Quick Parts เลือก Auto Text อ่าแล้วเลือก Save Selection Auto Text Gallery แล้วก็กดโอเคอย่างเดียวไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้น คราวนี้สมมุติว่านะคะเราต้องการเคลียร์ Auto Text ของเรานะคะ เกิดแบบมีการปรับโครงสร้างนะคะ เดิมทีอยู่หน่วยงานนี้ย้ายไปอยู่อีกหน่วยงานนึงอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าเราพิมพ์กองไปปุ๊บดันขึ้นมาหน่วยงานเดิมเราจะทำอย่างไงนะคะ วิธีการก็ทำเหมือนตอนสร้างเลยค่ะนะคะ แต่ว่าจะไปไม่ได้ไป Auto Text แล้วนะคะ ไม่ได้ไป Auto Text แล้วนะคะ ไปที่นะคะอ้าวไปที่เมนู Insert เหมือนเดิมนะคะ เลือก Quick Parts นะคะ แล้วเลือก Building Box Organizer ค่ะอ่า Building Box Organizer ค่ะ คราวนี้มีชื่อหน่วยงานของเราเดิมใช่ไหมคะ เดิมที่เราสร้างไว้ มันจะมีคำสั่งตรงนี้ค่ะ delete เลือกให้ถูกนะคะ อย่า delete ของ Word นะคะ <laughs> ไม่ delete หมดนะคะ เลือกเฉพาะที่เราสร้างไว้นะคะ เลือกเฉพาะที่เราสร้างไว้นะคะ จากนั้นนะคะ พอเราสร้างเสร็จปุ๊บกด delete ค่ะนะคะ ตัวโปรแกรมจะถามว่าชัวร์ไหมอ่าชัวร์กด yes ค่ะนะคะอ่านี่ก็จะหายไปนะคะขออนุญาต delete ของมหาวิทยาลัยนเรศวรด้วยกันนะคะโอเค แล้วลองพิมพ์ดูค่ะอ่ามันก็จะไม่ขึ้นแล้วนะคะอ่านะคะ